สวัสดีครับ ฟัง สบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เวสสันดรชาดกตอนที่สาม กำเนิดพระเวสสันดร เมื่อใดเรายังเป็นทารก มีอายุแปดขวบ แต่เกิดมาเมื่อนั้น เรานั่งอยู่ในปราสาท คิดจะบริจาคทานว่า เราจะพึงให้หทัย ดวงตา เนื้อ เลือด และร่างกาย เมื่อใครมาขอเรา เราก็ยินดีมอบให้ เมื่อเรา คิดถึงการบริจาคทาน อันเป็นความจริง หทัย ก็ไม่หวั่นไหว ตั้งมั่นอยู่ในการนั้น แผ่นดินซึ่งมีเขาสิเนรุ และหมู่ไม้เป็นเครื่องประดับ ก็หวั่นไหว ธรรมกายเป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรม เป็นหลักของพระพุทธศาสนาและของโลก ถ้าเราได้เข้าถึง เรา จะเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์ ทั้งภายในและภายนอก จะรู้ซึ้งในคุณของ พระรัตนตรัยว่า เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุด ของมวลมนุษยชาติ จะหายสงสัยในอานุภาพ อันไม่มีประมาณของพระรัตนตรัย อีกทั้งจะเปลี่ยนจากผู้ไม่รู้ มาเป็นผู้รู้แจ้ง ทำให้เข้าใจโลก และชีวิตได้อย่างถูกต้อง สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข สร้างบารมี เพื่อมุ่งไปสู่ อายตนะนิพพาน ดังนั้นเราจึงควรที่จะปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคน มีธรรมภาษิต ที่พระเวสสันดรได้กล่าวไว้ใน อมฤตวาจาว่า เมื่อใด เรายังเป็นทารก มีอายุแปดขวบแต่เกิดมาเมื่อนั้น เรานั่งอยู่ในปราสาท คิดจะบริจาคทานว่า เราจะพึงให้ดวงหทัย ดวงตา เนื้อเลือด และร่างกาย เมื่อใคร มาขอเรา เราก็ยินดีมอบให้ เมื่อเราคิดถึงการบริจาคทาน อันเป็นความจริง หทัยก็ไม่หวั่นไหว ตั้งมั่นอยู่ในการนั้น แผ่นดิน ซึ่งมีเขาสิเนรุ และไม้เป็นเครื่องประดับ ก็หวั่นไหว ครั้งที่แล้ว ได้เล่าถึง ประถมเหตุของการที่พระผู้มีพระเจ้า ทรงเล่าเรื่อง พระเวสสันดรชาดกว่า เกิดจากการที่พระองค์ทรงทำลายทิฏฐิมานะ ของเหล่าประยุรญาติ ด้วยการ แสดงปาฏิหาริย์ ให้เจ้าสักยะ ราชตระกูลได้เห็นด้วยตาเนื้อ และบังเกิดเหตุอัศจรรย์คือ ฝนโบกขรพรรษ ได้ตกลงมาท่ามกลางมหาสมาคม พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าว่าแม้ในอดีต ฝนโบกขรพรรษ ก็เคยตกลงมาในท่ามกลางสมาคม ของพระญาติเช่นกัน เมื่อพระนางผุสดีเทพกัญญา ได้รับพรทั้งสิบประการ จากท้าวสักกะแล้ว นางได้จุติ จากดาวดึงส์พิภพ มาบังเกิดในพระครรภ์ของอัครมเหสี ของพระเจ้า มันทราช มีพระนามว่าบุษดี ตามนามเดิม เพราะเมื่อพระนางประสูติ มี พระสรีระ ราวกับว่าพรหม ด้วยจุดแก่นจันทร์ครั้นเติบโตได้อายุสิบหกพรรษา ทรงเป็นผู้มีรูปโฉมงดงามกว่าหญิงใด พระเจ้า ศรีวีมหาราช ทรงนำ พระนางผุสดี มาเป็นอัครมเหสีของ สัญชัยราชกุมาร ทรงอภิเษกให้พระนาง ผุสดี เป็นใหญ่ กว่าเหล่านารีหมื่นหกพัน พระนางผุสดีเป็นที่รัก ของพระเจ้าสัญชัยมาก พรทั้งสิบประการที่เคยขอไว้ พระนาง ก็สมหวังทุกอย่าง เหลือเพียงอย่างเดียวคือ พระนางปรารถนา จะได้พระโอรสผู้มีบุญญาธิการ เมื่อท้าวสักกะเทวราช ทรงรู้ว่าความปรารถนา ของพระนาง ยังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ และด้วยบุญ บันดาลที่ทำให้พระโพธิสัตว์ ได้มาเสวยทิพยสมบัติ อยู่ใน ดาวดึงส์สเทวโลกพอดี อีกทั้งพระโพธิสัตว์ กำลังจะสร้างบารมีในโลกมนุษย์เช่นกัน ท้าวสักกะจึงเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ และแจ้งว่าควรจะจุติไปบังเกิดเป็นพระโอรสของพระนางผุสดี เพื่อจะได้สร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไป พระโพธิสัตว์เห็นเป็นโอกาสดี จึงเลือกไปเกิดในครรภ์ของพระนางผุสดี ส่วนเทพบุตร หกพัน องค์ ซึ่งเคยเป็นบริวารของท่าน ก็ไปเกิดในบ้านของเหล่าอมาตย์ หกพัน คน ในกรุงเชตุดร เป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าขณะพระโพธิสัตว์อยู่ในครรภ์พระมารดา พระนางผุสดีทรงใคร่ปรารถนาจะสร้างมหาทานบารมี จึงรับสั่งให้สร้างโรงทาน หกแห่ง คือที่ประตูเมืองทั้งสี่แห่ง กลางเมืองหนึ่งแห่ง ประตูพระราชวังอีกหนึ่งแห่ง ทรงสละราชทรัพย์เป็นทานถึง หกแสนกหาปณะทุกวัน พราหมณ์ผู้รู้นิมิตทั้งหลายได้ทูลพยากรณ์ว่าที่พระนางทรงกระทำเช่นนี้ เพราะท่านผู้ยินดีในทานมาอุบัติในพระครรภ์ของพระราชเทวี ส่วยอากรของพระราชาก็ได้เพิ่มมากขึ้นกว่าที่เคยได้ แม้พระราชาในชมพูทวีปทั้งสิ้นต่างส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายพระเจ้าสัญชัยทุกวัน ทั้งนี้ด้วยบุญญานุภาพของพระโพธิสัตว์นั่นเอง ขณะพระนางผุสดีทรงพระครรภ์ครบสิบเดือนบริบูรณ์ ทรงมีพระประสงค์จะชมเมือง จึงกราบทูลพระสวามี จากนั้นได้ทรงรถพระที่นั่งอันประเสริฐทำประทักษิณพระนคร ขณะนั้นเอง ลมกันชวาตะก็ปั่นป่วนพระราชา ทรงให้ทำพระพลาสำหรับประสูติทันที ครั้นพระโพธิสัตว์ออกมาจากครรภ์ของพระมารดา เพียงลืมตาพระเนตรทั้งสองได้เท่านั้น ก็เหยียดพระหัตถ์ออกมาพลางกล่าวกับพระมารดาว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า หม่อมฉันจะบริจาคทาน มีทรัพย์อะไรที่พอจะให้ลูกบริจาคได้บ้าง พระราชชนนีตรัสตอบว่าลูกรัก ลูกจงบริจาคทานตามอัธยาศัยเถิด จากนั้น ก็วางถุงเงินถุงทอง ในพระหัตถ์ของพระกุมารที่กำลังแบกอยู่ พระประยุรญาติได้ขนานนามว่าเวสสันดร เพราะประสูติในถนน ของพ่อค้า ในวันที่ประสูตินั้น ช้างพังเชือกหนึ่งซึ่งสามารถเหาะได้ ได้นำลูกช้างเผือกขาว ปลอดมาถวาย และจากไป ฝ่ายพระราชาได้พระราชทานนางนม หกสิบสี่นาง แต่ละนาง ล้วนมีรูปร่าง พอใช้พอดี ไม่สูงเกินไป ไม่เตี้ยเกินไป เมื่อทรงอายุได้สี่ขวบ พระราชา ทรงให้ทำเครื่องประดับสำหรับพระราชกุมาร ราคา หนึ่งแสนกหาปณะ พระราชกุมารผู้มีใจรักในการให้ทาน ได้ใช้เครื่องประดับมาประดับเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็เปลื้องเครื่องประดับนั้นแก่นางนมทั้งหลาย ไม่ทรงรับเครื่องประดับ ที่เหล่านางนมถวายคืนอีก เหล่านางนมได้กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้น พระราชา ก็ให้ทำเครื่องประดับ ขึ้นใหม่ประทานให้พระโอรส เมื่อพระชนมายุ แปดพรรษา พระราชกุมารได้เสด็จไปยืนอยู่บนปราสาท ทรงดำริว่า เราให้ทานภายนอกอย่างเดียว ทานนั้น หายังเราให้ยินดีไม่ เราใคร่จะให้ทานภายใน แม้นถ้าใครๆ พึงขอหทัยของเรา เราจะพึงให้พาหุระประเทศ นำหทัยออกให้แก่ผู้นั้น ถ้าเขาขอจักษุทั้งสองของเรา เราจะควักจักษุให้ ถ้าเขาขอเนื้อในสรีระ เราจะขอเชือดเนื้อจากสรีระทั้งสิ้น ให้จนหมด แม้ใครๆพึงขอโลหิตของเรา เราก็จะให้โลหิต หรือหากใครๆพึงกล่าวกับเราว่า ขอท่านจงเป็นทาสของข้า เราก็ยินดียอมตัวเป็นทาสของผู้นั้น เมื่อพระเวสสันดร บรมโพธิสัตว์ ทรงคำนึงถึงทานที่อยากทำด้วยใจบริสุทธิ์เช่นนี้ มหาปฐพีซึ่งหนา สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็ดังสนั่นหวั่นไหว ดุจช้างตัวประเสริฐ ตกมันอาละวาด คำรามร้องเขาสิเนรุราช ก็โอนไปมา ดุจดอหวายโอนเอ็นไปมา ฟ้า ก็คะนองลั่น ตามเสียงแห่งปฐพีทำให้ฝนลูกเห็บตกทั่วแผ่นดิน สายอสนีบาต ที่มีในสมัย มิใช่กาลก็เปล่งแสงสว่างไสว สากล ก็เกิดเป็นคลื่นปั่นป่วน ท้าวสักกะเทวราชตรบพระหัตถ์ ท้าวมหาพรหม ให้สาธุการ เสียงโกลาหล เป็นอันเดียวกัน ได้มีตลอดถึงพรหมโลก เมื่อพระโพธิสัตว์มีพระชนม์ได้ สิบหกพรรษา ทรงศึกษาศิลปวิทยาทุกอย่าง พระบิดาเห็นว่า ถึงเวลาแล้ว ที่จะประทานราชสมบัติ แก่พระบรมโพธิสัตว์ จึงทรงปรึกษาพระนางผุสดี และประยุรญาติ จากนั้น ได้นำราชกัญญานามว่า มัตสี ผู้เป็นราชธิดาของเจ้าลุง จากมันทราชกุล ให้เป็นอัครมเหสี ให้เป็นใหญ่กว่าสตรี หนึ่งหมื่นหกพันนาง จากนั้นทรงมอบราชสมบัติให้กับพระเวสสันดร พระเวสสันดร ทรงอาศัยความเป็นผู้มีโชคนี้ สละทรัพย์วันละ หกแสนกหาปณะ ตั้งแต่ครองราชสมบัติไม่เคยขาด พระองค์ ได้ประทับบนคอช้าง เพื่อเสด็จทอดพระเนตรโรงทาน ทั้งหมดเดือนละหกครั้ง เป็นประจำอีกด้วย ทำให้ชื่อเสียงอันดีงามของพระองค์ ขจรกระจาย ออกไปทั่วชมพูทวีป สมัยต่อมาพระเจ้ามัตสีประสูติพระโอรส ชื่อ ชาลีราชกุมาร เมื่อพระราชกุมารนั้นทรงเดินได้ พระนาง ก็ประสูติพระธิดาพระนามว่า กันหาชินา ในสมัยนั้น ในกาลิงคัสในกาลิงครัฐ เกิดฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล การเก็บเกี่ยวไม่ดี ข้าวยากหมากแพง ทำให้ชาวเมืองอดอยากอีกทั้งยังมีโจรชุกชุม พระราชาทรงแก้ปัญหาด้วยการให้สมาทานศีล รักษาอุโบสถเจ็ดวัน ถึงกระนั้นฝนก็ยังไม่ตก ชาวเมืองจึงกราบทูลว่า ขอแต่สมมติเทพ ข้าพระองค์ไม่สามารถให้ฝนตก พระราชโอรสของพระเจ้าสัญชัย ในกรุงเชตุดรพระนามว่าเวสสันดร ผู้ยินดีในการบริจาคทาน พระองค์ทรงมีมงคลหัตถีขาวล้วน ซึ่งเป็นไปที่ใดฝนก็ตก ณ สถานที่นั้น ขอพระองค์ได้ส่งพราหมณ์ไปขอมงคลหัตถีกับพระเวสสันดร ที่กรุงเชตุดรเถิดพระเจ้าข้า พระราชาทรงเลือกพราหมณ์แปดคน และรีบส่งไปขอมงคลหัตถี ที่กรุงเชตุดรทันที ขอจบตอนกำเนิดพระเวสสันดรไว้เพียงเท่านี้ก่อน พราหมณ์ทั้งแปดท่านจะใช้วาจาเกลี้ยกล่อม และให้พระเวสสันดรยอมบริจาคมงคลหัตถีด้วยวิธีการใด จะนำมาเล่าในคราวต่อไป ให้หมั่นทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนา อย่าให้ขาดกันทุกวัน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ